ประเทศไทยก็จะเป็นเจ้าภาพจากการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ครับและการประชุมที่เกี่ยวข้องหรือ APEC 2022 นะครับระหว่างวันที่ 18-19 พฤศจิกายน 2565 ครับโดยในช่วงระหว่างการประชุมผู้นำทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจนั้นนะครับประเทศไทยก็ได้เตรียมต้อนรับคณะคู่สมรสของผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกเข้าเยี่ยมชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินอำเภอบางปะอินครับซึ่งพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินนะครับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับศักยภาพและความสำเร็จของประเทศไทยด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งสอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติโดยได้รวบรวมผลงานประณีตศิลป์ชิ้นเอกของช่างจากสถาบันสิริกิติ์มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตั้งแต่เริ่มทำในระยะแรกๆจนถึงผลงานชิ้นเอกนำมาจัดแสดงนะครับให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมครับโดยผลงานประณีตศิลป์ชั้นสูงที่นำมาจัดแสดงนั้นมีความวิจิตรงดงามรังสรรค์อย่างพิถีพิถันนะครับแห่งเชิงช่างศิลปะไทยซึ่งมีทั้งงานถมทองเช่นบุษบกมาลานะครับพระที่นั่งพุทธาลถมทองนะครับมีขันถมทองลายมงคลนะครับฉากถมทองเรื่องรามเกียรติ์งานคร่ำ นะครับแล้วก็มีพระที่นั่งกงคร่ำทองพระที่นั่งพุทธาลคร่ำสัปคับคร่ำทองงานปักผ้าเช่นฉากปักไหมน้อยเรื่องอีเหนาและเรื่องหิมพานต์งานเครื่องเงินเครื่องทองเช่นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จำลองเรือพระที่นั่งมงคลสุบรรณจำลองและเรือพระที่นั่งศรีประพัฒชัยจำลองนะครับแล้วก็มีศรีวิกาการตรีพิษพันธ์บุษบกครับซึ่งตรงนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่มีความสำคัญนะครับนอกจากนี้ครับภายในพิพิธภัณฑ์นั้นยังมีผลงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่าอีกมากมายครับอาทิเครื่องจักสานย่านลิเภาจักสานไม้ไผ่ลายขิดตกแต่งปีกแมลงทับแกะสลักตุ๊กตาไม้ลงยาสีซึ่งทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เตรียมการต้อนรับคณะคู่สมรสของผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกในโอกาสเดินทางเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นเองครับ
ค่ะ